แสนดีไป
โอเค
คนไทยเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ขนาดใส่แว่นยังมองจะไม่เห็น <laughs> แสนดี
สวัสดีค่ะ
มาเอามาข้าวมา
มา
เพาะตักข้าวเลย
นี่แม่คุณกินใบมะม่วงทุกคนเคยกินใบมะม่วงไหมคะ
เคย
นะหนูไม่เคย
<laughs>
อ้าวนู่นได้
น้อยคน
อันนี้มาอีกตั้งแล้ว
ใช่
เขาบอกว่ามีประโยชน์ สวัสดีค่ะแม่คุณ สวัสดีค่ะ กินข้าวกันจ้า วันนี้มีกับแกล้มใบมะม่วง
นี่แก้วเราอะ
ใช่
นี่ว่างไหม
ไม่รู้ ใช่ วันนี้กับแกล้มของเรา
อืม
คือใบมะม่วง ใบมะยม
ทำไมถึงกินใบมะม่วงกันนะ
มันก็อร่อยนะ มัน วันนั้นแม่ดู TikTok นะเขาบอกว่ามีประโยชน์
รสชาติเป็นไง
ฝาด ฝาดฝาด
ใบมะม่วงอะไรก็ได้พันธุ์อะไรก็ได้เหรอ
อยู่ไหนคะ
อันนี้ไม่ใช่
ต้องอะไรอะเนอะ
ฮะ
ต้องกินกับปลาร้าเอาปลาร้าสับ
เหรอ อืม
โอ้ ถ้ากินกับปลาร้าสับเข้ากัน <laughs> เข้ากันมาก
อืม มะยมด้วยมีมะม่วงมะยม
ๆนัวเลย ใบมะยม
มะพร้าว
อ่ะยำโอ้อ่านไม่ทันอ่ะ
แต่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 
น้องเปาปลาร้าจ้า
เออ
กินกับน้ำพริกปลาร้าจ้า <laughs> แม่อ่านไม่ทัน
อืม
หนูอ่านให้แม่หน่อย
สับปะรด
สวิตไอ้สวิต
สวีดัต
<laughs> สวัสดีค่ะแม่คุณ สวัสดีจ้า
สวีดัตสวัสดี
<laughs>
บอบปะดับปะดีดีดา
น้อง
ปั๊บปั๊บปะดับ
สวัสดีน้องเปาด้วยจ้า ด้วยค่ะ
นี่เราอยู่ที่สุพรรณนะทุกคน
อะไรนะเนอะขยำดอกไม้ดองคืออะไร
ฮะ
อะไร
หน่อไม้ดอง
ไม่รู้ เมื่อวานไปรอดูน้องเปาที่โรบินสัน
โอ้
ไปไม่ทัน
อ้าว ไม่ทัน ร้องเร็วไปนิดนึง
<laughs> ร้องตะวันไปหน่อยฮะ
เช้านั้นจะมาขึ้นรถรถก็มากมายที่ไปรถเมล์ปากซอยคนยืนคอยกันมากลายเห็นละตาลายที่ไปเอาเป้แห่งนั้น เธอมาคอยบนทาง
หน่อไม้ดองขยำทำอย่างไรคะ
เรามายืนใกล้กัน
หน่อไม้ดอง
มองตาเรามองกันฟิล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 เอาฟิลฟิลฟิลไป
หน่อไม้ดองขยำ
เห็นเธ
นะ แสนดีมาแล้วค่ะฮะ
จะออกมาอย่างเดียว
อ๋อไม่ยอมกินนม
ไม่อ่อนเลย
ครับ
ใจเราคงเหมือนกัน
ตลอด
ใจเราคงรู้กัน
บ้านสวย มากครับคุณแม่อ๋อ
พอใจเรามองกันฟิลฟิลฟิล
ขับรถผ่าน
ฟิลฟิลฟิล
ขอบคุณค่ะ
ฟิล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 ไป
หึ
ทุกทุกเช้าตั้งแต่นั้นฉันก็มาเตะที่ไปรถเมล์สักนิด
มาแต่ดีมานี่นี่นี่
คิดคิดคิดได้แต่คิดเหมือนเป็นโรคจิตคิดถึง
มาสวัสดีพี่ๆก่อน
แต่นี่มาสวัสดีพี่ๆก่อนนะคะ
เธอเสมอ มายืนคอยพบเธอ
เนี่ย
พอวันใดไม่เจอ
ไม่ยอมกินนม
แสนดีมาแล้วจ้า
ก็ ละเมอฟิลฟิลฟิล
นี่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 เอามาใกล้ๆหน่อยไกลมา
ฟิลฟิลฟิล ฟิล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 ไฟ
อุ้ยคุณแม่ร้องเพลง
เอ๊ะเฮ้
เต้นสิคุณแม่ร้องเพลงหนูต้องเต้น เอ้า
อ๋อหมีหมีหมีเห็นหมี
อ๋อมีเอามีเข้ามา
ไหนหมีอันนี้เหรอคะ โอ้ยนี่เอามาก็ไม่ได้แช่ตู้เย็น
เช้าแล้วฉัน
เหม็นโอแล้ว
คุณยายยิ้มสวยมีรักยิ้มขอบคุณค่ะ
มาขึ้นรถก็มากมายที่ป้ายรถเมล์ปากซอยคนยืนคอยก็มากลายเห็นแล้วตาลายที่ป้ายรถเมล์แห่งนั้น
อ๋อสับปะรด
ไม่ได้แช่ตู้เย็นเลย
เธอมาคอยเหมือนกัน
เหม็นหรือเปล่าเหม็นไอ้นี่หรือเปล่า
เราไม่ยืนใกล้กัน
อะไรล่ะคะ
พอตาเรามองกันฟิลฟิลฟิลอะฟิลฟิลฟิลอะฟิลฟิลฟิลอะฟิลฟิลฟิลไฟ
อ๋อขนมขนม
เธอเอาแต่เขินฉันก็เขินจนใจสั่นฉันก็ได้แต่ยิ้มเธอจะยิ้มก็ยิ้มให้กัน
หนูเป็นคนสุพรรณจ้า คนสุพรรณเหมือนกันเลย
ใจเราคงเหมือนกัน ใจเราคงรักกัน
แสน ดีอยู่กับ
พอใจเรามองกันฟิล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 ไฟ
เสียงเพลงตลอด ทำไม หนูน่ารักอย่างนี้คะ
ดูทีวี
อุ้ย
เช้าตั้งแต่นั้นฉันก็มาเตะที่ไปรถเมล์สักน
ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้คะขอบคุณค่ะกัน ขอบคุณค่ะ
ิดคิดคิดคิดได้แต่คิดเหมือนเป็นโรคจิตคิดถึงเธอเสมอ
ไม่ให้แม่เต้นเหรอ
อ่ะร้องไป
แม่
ฟิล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 ไป ฟิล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 
จำใจไข่เค็มเหรอ
ฟิลฟิลฟิลไป
เอาแต่ดีร้องเพลงหนูหนึ่งเพลงค่ะโอ้ยทำไมมันอะเดียวอ่ะ
อ่ะ
มีไมค์ไหมคะ เอาไหม
มีความ
นี่อะไร
ไก่
สุขตามค่ะแม่คุณ
ว่า
ครับ แสนดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่พี่ค่ะแสนดีจะเอาอะไร
แล้วแต่ที่ ถวายบังคมทำไงคะ
ถวายบังค
อ้าวถวายบังคมก่อน
ม
อันนี้มา ถวายบังคม
โอ้ยพุ่ง
ต้องก้มหัวถวาย
แสนดีจะกินอะไรคะลูกของแสนดีมีอะไรอ่ะ
อืม
ไม่มีเลยอ๋อ โอ้ ว้าวไก่ไหม อุ้ยไก่เหรอเอาไหม
อื ม
เอาไหมคะ
ปรุงรส
เอา
ปรุงรสที่แซ่บหนอไม่กิน
อืม โอ้ยสะอึก
ปรุงรสให้แซ่บเนาะอ่ะของแสนดีก็อยู่นี่ไงคะ
สะอึก สะอึกไง
ใส่มะละกอ
เอาแสนดี
ลงไป
เอาแสนดีนั่งโต๊ะไหม ยังไม่ได้กินนมเลยกินนมอีกแล้ว ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณคุณแม่ก่อนขอบคุณค่ะ
คิสคิส
คิดคุณแม่หนึ่งที
โอ้ยติดแว่น
สะอึกด้วย
แบบนี้นะขอบคุณค่ะพี่พี่
ขอบคุณค่ะพี่ๆก่อนขอบคุณค่ะพี่ๆเนี่ยพี่ๆอยู่ในนี้
โอ้พี่พี่อยู่ในนั้นเหรอ
พี่ๆอยู่ในนี้ขอบคุณค่ะพี่ๆก่อน ขอบคุณค่ะ อ่ะเอานมให้พี่ๆกินดิ
น้ำพริกมันปูม้า
เอานมให้พี่ๆกินดิยื่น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 ไปเลยยื่นมือไปเลย
ประมาณตักข้าวเลย
รี
มา
รีฟ้า
อ่ะพี
ตัก
น้ำพริก
่ๆกินขนม
ข้าวตักข้าว
ไข่ปูม้า
ไหมคะ
ไข่ปูม้า
บุมา
มันปูม้า
อยากกิน
ไข่ปูมันปู
มันปูน่าจะ work อยู่
อ้าวเส้นดีนั่งนี่
แว่นดูมีน้ำมัน
นั่งไหม
อันนี้มันอันนี้ไข่
นั่ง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 ต้องล็อกนะล็อกเป็นไหมอ่ะ
ใจ สั่น
ก่อนเลยตักข้าวมาเลย
โอ้พี่ๆมากันดูกันเยอะมากเลยพี่ๆ
โอ้พี่ๆมาแล้วพี่ๆมาแล้ว
มาหาแสนดีเยอะมากเลย
สวัสดีขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มากินข้าวกัน
หนูเป็นคนสุพรรณเหมือนกันนะคุณพ่อกินอะไร เปล่า ฮะ นี่ขนาดใส่แว่นมันตาลายมากเลย
แต่ดียิ้มหวานก่อนยิ้มหวานให้พี่ๆก่อนยิ้มหวานปิ๊งปิ๊ง
ค่ะฮะ เอาอะไรนะ
แก้ว
แก้วอยู่นี่อยู่แล้ว
แก้วนั้นของพ่อ
ของพ่อ
อ่ะของพ่อ
แก้ว
ป้าพานล็อกให้หน่อย
อันนี้คือตับไข่เค็ม
ล็อกยังไง
ทำไข่เค็ม
ล็อกไอ้นี่เหรอคะ
ล็อกล็อก
คุณหมอคะ
มา
ล็อกไงอ่ะ
เอานี่มา
โอ้โหหัวมันมากเลย <laughs> นี่หัวมันหัวหยิกมากเลย
คุณหมอ
เก้าอี้พอไหม ยิ้มหวานเป็นด้วยใช่ค่ะ
เส้นมะละกอ ไม่เผื่อคนฟันไม่ดีเลย
ไม่
<laughs>
ไอ้ที่ขูดไม่ได้เอามาไงใช้มีดตัดขี้เกียจ โอ้
อ่ะที่รักกินเลยไหม ที่รักกินก่อน
อยู่
กินไหมหรือกินพร้อมเขาไป
กินน้ำเอาน้ำให้หน่อย
โอ้
กินรอบสองอ่ะพอกินก่อนเลย
ลูกกินเลยกินเลย
เพราะคุณจะดูแสนดีให้
เออมา
เก่งมาก
คุณไม่ยอมกินข้าวเลยนะจะดูแสนดีให้อ่ะ
อืม ดูแสนดีให้อีก
อยากให้อ้อมนะ
ได้ได้
นั่งกันเลยนั่งกันเลย
เนี่ยเรากินบอล
กิน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พร้อมกันโต๊ะไม่พอ
มันมีพี่อ๋อมมันมีไอ้ ขนมจีนอยู่ตรงนั้น
อ๋อได้ค่ะ
ตรงข้างๆตะกร้านะข้างบนนะ ข้างๆพัดลมอ่ะ
เขากินพร้อมที่เราดีกว่า
ก็นั่นแหละ
หืมกิน
สอนกับพี่อ๋อมกินอะไร
เออ แม่กินไปก่อน
ไม่หรอกว่า
เก้าอี้ไม่พอเป็นเก้าอี้ดนตรี ฮะ
จะกินพร้อมกันเพราะจะไลฟ์กิน
อ๋อ
อ๋อเลย
ตอนแรกจะไม่
เอาเลยเอากินเลย
ใส่ออกมาใส่
กินพร้อมกันจะไลฟ์
นี่มีสับปะรดด้วยนะ
ไหนอะ
สับปะรด
หวานไหม
น่าจะหวานอยู่นะ น่าจะฉ่ำอยู่ ซื้อที่งาน
หนึ่งอัน
กินน้ำแบบว่า
วันนี้หนูไปเที่ยวงานโอท็อปค่ะ เมื่อวานหนูไปร้องเพลง แล้ววันนี้ไปเที่ยวงานแล้วหนูก็ซื้อของกินมาเพียบเลย
ทำไมกินแบบปัดเลย
อร่อยมาก
พอก่อนหนูไม่กินนม
โอ้
พอพอพอก่อน
อืม หวานฉ่
หวาน
อ่ะ
ห้องคอยนี้นะห้องก็ห้องดี
ขอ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 เอาแม่คุณ
จ๋า
ำเปรี้ยวมากเลยนะคะฉัน
จ้า
สวัสดีสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับ ร้องเพลงเลยค่ะ ร้องเพลงเลย
ข้าวกุ้งเนี่ยนะ
ไอ้กุ้งแช่น้ำปลา
เพราะคุณกินเลย
อ้าวเดี๋ยว